สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เลสเตอร์ซิตี้สโมสรแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมแผนคว้าตัวฮาเมสโรดริเกซกองกลางของเอเวอร์ตันมาช่วยสร้างสรรค์เกมรุกในฤดูกาลหน้า ดอนบาลอนสื่อในสเปนรายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้กำลังต้องการคว้าตัวฮาเมสโรดริเกซกองกลางดีกรีทีมชาติโคลอมเบียมาเสริมทัพ ฮาเมสเพิ่งย้ายมาจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับเอเวอร์ตันเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าเจ้าตัวมีโอกาสจะบอกอำลาถิ่นกูดิสันพาร์คแล้ว โดยรายงานระบุว่าเลสเตอร์ซิตี้ต้องการจะเพิ่มความสร้างสรรค์ในเกมรุกของพวกเขา โดยการคว้าตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทัพในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ สำหรับฮาเมสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับเอเวอร์ตันไป สิบแปด นัด ยิงไป ห้า ประตูในฤดูกาลนี้ สิริมงคลรัตนภูมิ และเจ้ากัน ธนทรน้ำจันทร์สองนักเตะไทยจากโครงการฟ็อกฮันลงสนามในเกมอุ่นเครื่องให้กับ โอ เอส ลูเวนทีมสำรอง บุกไปเอาชนะ เค เอ เอส อูเพนทีมสำรอง สองประตูต่อหนึ่ง ในคืนวันจันทร์ที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมา สิริมงคลที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง โดยลงเล่นไป สี่สิบห้า นาทีในครึ่งแรก ขณะที่ธนทรที่เล่นในตำแหน่งกองหน้าได้ประเดิมสนามเป็นนัดแรกให้กับ โอ เอส ลูเวนหลังถูกเปลี่ยนตัวลงเป็นตัวสำรองในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย สิริมงคลลงสนามให้กับลูเวนทีมสำรองเป็นนัดที่ สาม แล้ว หลังจากที่ได้ลงเป็นตัวสำรองในเกมที่พบกับทีมสำรองของเซอร์เคิลบลูซและ เค วี มิเชเลน ก็ดีใจครับอยากขอบคุณโค้ชและเพื่อนร่วมทีมที่คอยแนะนำเซอร์ไพรส์มาก ผมไม่ทราบมาก่อนเลยครับว่าโค้ชจะส่งลงเป็นตัวจริง โดยส่วนตัวก็พอใจกับผลงานของตัวเองในระดับหนึ่ง เกมที่นี่เล่นกันเร็วมาก แต่ผมคิดว่าน่าจะปรับตัวให้เข้ากับเกมที่นี่ได้ อยากพัฒนาต่อไป ค่อยๆเรียนรู้จากโค้ชและเพื่อนร่วมทีมต่อไปครับ สิริมงคลกล่าวทิ้งท้าย ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ ผลงานของเหล่าแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้น่าประทับใจเหลือเกิน โดยเฉพาะแผงแนวรับที่จัดการตัวรุกของแมนซิตี้ได้อย่างอยู่หมัด ส่วนคนอื่นในตำแหน่งต่างๆจะมีใครบ้างไปดูกันได้เลย ผู้รักษาประตูดีนเฮนเดอร์สันจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ช่วงนี้เฮนเดอร์สันได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาแทนดาวิดเดเคอาที่ติดภารกิจเรื่องครอบครัวกลับไปยังประเทศบ้านเกิด โดยในด่านเมืองผู้ดีโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเซฟทั้งหมด หก ครั้งในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ อีกทั้งยังมีส่วนร่วมกับประตูที่สองที่เจ้าตัวขว้างบอลเร็วให้ลุคชอในช่วงต้นครึ่งหลัง กองหลัง ลุคชอจากแมนยูไนเต็ด ทำได้ดีเสมอยามเมื่อเล่นเกมใหญ่ นอกจากเกมรับที่ทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว เกมรุกยังทำได้อย่างโดดเด่น และทำประตูปิดกล่องได้ ลุคชอมีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปแล้ว หก ลูก ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดเท่าที่เขาเคยทำได้ กองหลังโจอาซิมแอนเดอร์เซนจากฟูแล่ม จัดการลูกเปิดของลิเวอร์พูลและสกัดบอลสำคัญสำคัญได้หลายครั้ง ถือเป็นส่วนสำคัญกับเกมรับฟูแล่มมาโดยตลอดในช่วงหลัง กองหลังแฮร์รี่แม็กไกวร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จัดการกาเบรียลเคซุสอยู่หมัด เคลียร์ลูกกลางอากาศได้หมด และจัดการสกัดบอลได้มากถึง เก้า ครั้ง กองหลังอารอนวานบิซาก้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นอีกครั้งที่วานบิซาก้าตามเก็บราฮีมสเตอร์ลิงจนไปไม่เป็น โดยเกมนี้เจ้าตัวมีสถิติปะทะบอลสำเร็จ สาม ครั้ง ตัดบอล ห้า ครั้ง และเคลียร์บอลอีก สี่ ครั้ง กองกลางเจมส์วอร์ดพราวจากเซาท์แฮมป์ตัน สังหารจุดโทษสุดเฉียบ พาเซาท์แฮมป์ตันขึ้นนำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ และตลอดทั้งเกมทำงานหนักจนพาทีมคว้าชัยชนะ ในประวัติศาสตร์นักบุญ มีแค่แมทธิวเลทิสเอ เจมส์บิตตี้ มาเลียนปาฮา และแดนนี่อิงเท่านั้นที่ทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าเจมส์วอร์ดพราว กองกลาง มาริโอเรมิน่าจากฟูแล่ม ประตูที่ฉกฉวยจากความเดินเลิกของโมเมดซาลาห์มาในช่วงเวลาเหมาะเจาะจริงๆ จนทำให้ฟูแล่มเป็นฝ่ายขึ้นนำหลังจบครึ่งแรก ซึ่งประตูนี้นับเป็นประตูแรกของเขาในการเล่นพรีเมียร์ลีกภายใต้สีเสื้อของฟูแล่ม กองกลางยูริติลมองจากเลสเตอร์ เป็นคนผ่านบอลให้กับเคลิซี่อีฮานาโชทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นเกมที่ติลมองต้องแบกภาระแดนกลาง ผลออกมาคือคุ้มค่ากับ สาม แต้มที่ควักออกจาก เอ แม็กซ์ Stadium กองหน้าแกเรเบลจากสเปอร์ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ของแกเรเบลทำประตูในลีกได้ สอง เกมติดต่อกัน หลังจากออกตัว สิบหก เกมแรกกับสเปอร์ทำได้แค่ สี่ ประตู แต่ใน หก เกมหลังสุดเจ้าตัวซัดได้ หก ประตูในทุกรายการ กองหน้าแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีนักเตะรายใดทำผลงานได้ดีเกินกว่าแฮร์รี่เคนอีกแล้ว โดยเจ้าตัวเป็นผู้เล่นสเปอร์คนแรกที่ทำได้อย่างน้อย สอง ประตู และอีก สอง แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เจอร์เก้นคลินส์มันทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กองหน้าไคฮาเวิร์ดจากเชลซี กับบทบาท false nine คาฮาเวิร์ดทำได้ดีมากๆ ประตูแรกก็มาจากลูกยิงของเขาที่ไปฉลับเบนกอดฟรีเข้าประตูไป จากนั้นช่วงกลางครึ่งหลังก็ช่วยให้ทีมได้จุดโทษ ก่อนจอร์จินโญ่สังหารเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำ สองศูนย์ หก ดาวเด่นในเกมพรีเมียร์ลีกประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เห็นแมนยูไนเต็ดประกาศศักดาคว่ำจ่าฝูง พร้อมคว้าสิทธิ์ในการคุยโม้ไปได้อีกหลายวัน ฟูแล่มที่เอาชนะแชมป์เก่าได้อย่างห้าวหาญและอาจหนีรอดจากการตกชั้นได้จริง หากรักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองเอาไว้ได้ ส่วนนรุกของสเปอร์กับผลงานที่ยอดเยี่ยมในการเอาชนะคริสตัลพาเลซในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันควานหาชัยชนะเจอสักที และนี่คือผู้เล่น หก คนที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสุดสัปดาห์นี้ หนึ่ง โยอาคิม เอเดเซน การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของฟูแล่มยังคงดำเนินต่อไปด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในการเอาชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อศูนย์ ฝ่ายของสกอตต์ปาร์เกอร์สมควรได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ซึ่งส่วนหนึ่งต้องยกความดีความชอบให้กับโยอาคิมที่ช่วยรับมือกับแนวรุกคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัด แข้งทีมชาติเดนมาร์กใช้ความสามารถในการส่งบอลของเขาจากแนวหลังช่วยปั่นป่วนกองหลังหงแดงได้เป็นอย่างดี และนี่คือสถิติของเขา ชนะการเข้าปะทะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำในการส่งบอล แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำในการส่งไกล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การสกัดกั้น สี่ ครั้ง แย่งบอลคืน สี่ ครั้ง สอง ลุคชอ เขากำลังเป็นแบ็กซ้ายที่ทำผลงานสม่ำเสมอที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ดาวเตะแมนยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในเกมที่ทีมของเขาคว้าชัยชนะในเกมดาร์บี้ที่เอติฮัดสเตเดียม ลุคชอปิดตายการคุกคามของริยาดมาเรสได้อย่างหมดจดและไม่เกรงกลัวที่จะเดินหน้าเล่นเกมรุกเมื่อโอกาสมาถึง และก็ทำเป็นหนึ่งประตูจากการวางบอลยาวของดีนเฮนเดอร์สันที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นี่คือประตูแรกของเขาในซีซั่นนี้และนับเป็นการมีส่วนร่วมกับประตูเป็นลูกที่หกแล้วด้วย อันดับสาม แฮร์รี่เคน หากจะยกให้เคนเป็นดาวเด่นประจำสัปดาห์ก็คงไม่ผิดอะไรเพราะเขามีส่วนร่วมทั้งสี่ประตูที่สเปอร์หวดใส่คริสตัลพาเลซจากการยิงเองสองและแอสซิสต์อีกสองทำให้เขามีส่วนร่วมทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบห้า นัดในลีก อันดับสี่ โอลาไอนา ไอนาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการปิดตายเกมรุกฝั่งขวาของลิเวอร์พูลแถมยังช่วยประสานงานกับลุคแมนกดดันให้กับเนโกวิลเลียมและชากิลี่ต้องออกแรงมากเป็นพิเศษเขาถูกทดสอบอีกครั้งหลังโมซาลาถูกโยกไปเล่นฝั่งขวาแต่ก็ยังทำได้ดีในการหยุดแข้งชาวอียิปต์จากการสร้างโอกาสทำประตู อันดับห้า อองโตนี่มาซิยาว ผลงานของมาซิยาวในเกมดาร์บี้ที่แมนเชสเตอร์จะเป็นเครื่องเตือนใจถึงคุณภาพที่เขาสามารถทำได้ แข้งทีมชาติฝรั่งเศสช่วยเชื่อมบอลไปแดนหน้าได้อย่างสม่ำเสมอ และคอยวิ่งทะลุทะลวงแนวรับเข้าไปในกรอบเขตโทษก็ช่วยให้ทีมได้ออกนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกม จริงอยู่ที่เขาควรจะทำได้ดีกว่านี้กับโอกาสยิงในครึ่งแรกแต่โดยรวมมันก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีหากเขายังคงรักษาฟอร์มเอาไว้ได้แบบนี้ อันดับหก ไครฮาเวิร์ด ดูเหมือนว่าโทมัสทูเคิลจะสามารถหาบทบาทที่เหมาะสมให้กับแข้งชาวเยอรมันนี้ได้แล้วกับการประจำการแดนหน้าและการผ่านบอลไปยังตัวรุกรอบๆตัวเขาแทน ฮาเวิร์ดช่วยพักบอลและดึงจังหวะเกมไว้ให้ทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีส่วนร่วมกับสองประตูจากการยิงไปแฉลบผู้เล่นเอเวอร์ตันเข้าประตูตัวเองและเรียกจุดโทษให้กับจอร์จินโญ่สังหารในเกมที่จบลงด้วยชัยชนะ สองศูนย์ และนี่คือสถิติของเขา เลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอล ห้าสิบสาม ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้าม ห้า ครั้ง ชนะการดวล ห้า ครั้ง โอกาสยิง สอง ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ สอง ครั้ง เรียกจุดโทษ หนึ่ง ครั้ง